สวัสดีครับผมหนึ่งรอยห้าวันแล้วเก็บไข่กันดีกว่าครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่วงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 4 9 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53..54..55..56.. 57..58..59..60.. 61..62..63..64.. 65..66.. 67, 68ิ9 70, 71 72 73 74, 75, 76เอ้ย77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87

โอเคครับผมวันนี้ได้92โฟองไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมบายบายครับ